สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปุ้ยจะชวนทุกคนมาทำเมนูไก่ใต้น้ำนะคะ เป็นเมนูที่เลิศมากค่ะทุกคน เครื่องแกงเผ็ดร้อนอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เครื่องแกงของเราวันนี้ก็จะมีกระเทียม หอม ตะไคร้ พริกแห้ง ตะไคร้ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ มีไก่นะคะ ปุ้ยใช้เป็นปีกเต็มนะคะ มีปีกบน ปีกกลาง แล้วก็ปลายปีก แล้วปุ้ยก็จะมาหั่นมาซอยออกอีกทีหนึ่งเนาะ อันดับแรกค่ะ ใส่พริกไทยลงไปโขลกให้ละเอียดก่อนค่ะ พริกไทยเริ่มละเอียดดีแล้ว เราจะใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ ตะไคร้จะโขลกยากนิดนึงค่ะทุกคน ใส่ไปก่อนเลย โขลกตะไคร้ให้ละเอียดเลยค่ะ จากนั้นใส่พริกแห้งลงไปนะคะ หอมกระเทียมลงไปจ้า ปุ้ยจะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เวลาตำจะได้ง่ายเนาะ โขลกทุกอย่างรวมกันนะคะ อันนี้จะใส่เป็นใบมะกรูดลงไปด้วยนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมค่ะ นี่ เริ่มละเอียดดีแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องแกงของเรา เอาไก่ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ไก่ที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ใส่เครื่องแกงลงไปจ้า กลิ่นหอมมากๆค่ะทุกคน อันนี้คือขนาดยังไม่ได้ผัดยังไม่ได้แกงนะ หอม อ่า เม็ดพริกไทยมากๆเลย ปรุงรสด้วย ผงนัว น้ำตาล รสดี แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ให้เขาซึมเข้าไปในเนื้อไก่เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่หอมกระเทียมเป็นหัวๆลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกสดนะคะ เผ็ดร้อนถึงใจแน่นอนหม้อนี้ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นยกขึ้นตั้งไฟนะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วก็ปุ้ยจะใช้ครกนะคะ ทับลงไปอีกทีนึง เพื่อให้ไอน้ำละอองน้ำเขาไม่ออกมาข้างนอกนะคะ ให้เขาระอุอยู่ในหม้อค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ นี่ เปิดดูกันเลยค่ะ โอ้ น้ำแห้งพอดีเลยนะคะ ไม่แห้งเกินไป จากนั้นเราจะใส่ใบมะกรูดกับต้นหอมลงไปปิดท้ายนะคะ ยิ่งทำให้หอมขึ้นมากๆเลยค่ะ หอมใบมะกรูดมากๆเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า จากนั้นยกลงจากเตานะคะ ไปเตรียมตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยจ้า นี่ค่ะทุกคน สีสันน่ากินมากๆเลย นี่ ตักเสิร์ฟใส่จานเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ไก่ใต้น้ำ สูตรนี้เด็ดแน่นอนค่ะ เผ็ดร้อนถึงใจอร่อยมากๆเลยค่ะ มาอร่อยด้วยกันนะคะ ไปจ้า